ร้องเพลงขอเพลงหนึ่งเพลง
เก็บเก็
อ่ะร้องให้หน่อย
ตัง
ร้องดีๆ ขอเพลงหนึ่งเพลง
ดังดึงจัดนะ
เดวเดว
แก้มร้องเพลงเป็นไหม แก้มร้องเพลงไม่เป็น แก้มไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกร้องเพลงไม่เป็น
เจ็ด เล็บตัว
ช้างช้างช้างหรือจะเอาเป็ดเป็ดอาบน้ำคลอง ตาก็จ้องมอง
บอกให้ร้องฝนเทลงมาฝนจะได้เทลงมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าตูหงเต้นยังไงเต้นยังไงลุกขึ้นเต้นสิ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหงให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงหน้าตูหงให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกลุกขึ้นเต้นเร็วๆลุกขึ้นเต้นอ้า อ่ะลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้นไว้นั่งเต้นกับเมื่อยอ่ะ ลุกขึ้นเต้นแล้ว เอาเพลงไหน เอานับหนึ่งฮอด10ดื้อ นับหนึ่งฮอด10หนึ่งก่อนหนึ่ง นับหนึ่งถึง10นักเรียนนับหนึ่งถึง10
เอ็ด
นักเรียนนับหนึ่งถึง10หน่อยค่ะ <laughs> นักเรียนนับหนึ่งถึง10หน่อยค่ะ
กินกินเอากินเอา
หนึ่ง
หนึ่ง
ยังอีก
หก
โว้ย
สอง
หนึ่ง หนึ่ง
จะสูนหน้าว่า
ว่าดีๆหนึ่ง สอง
สอง
ห้า
สอง
หนึ่ง สี่มันบ่ โอ้สักนักเรียน สักนักเรียนมาตั้งอ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเต้นเต้นเต้น พักอยู่เลย